พลังบุญวัดป่ากิตติญานุสรณ์อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับวันนี้พัดขายดินพามาที่วัดป่ากิตติญานุสรณ์ตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น สวดมนต์ข้ามปีห่มผ้าพระเจดีย์ กราบไหว้พระธาตุงามพิราชพระนอน กราบขอพรหลวงพ่อฟ้าฟื้นทันใจ นั่นเป็นคำขวัญของวัดป่ากิตติญานุสรณ์ พระอาจารย์ปรีดีเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับมาที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นต้องแวะมาให้ได้ครับวัดป่ากิตติญานุสรณ์ บ้านท่าเสี้ยวตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น โดยเฉพาะสายมูหรือสายที่นิยมบูชาพระยานาคต้องมาให้ได้เพราะพญานาคที่วัดนี้สวยงามเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งพัดขายดินก็จะได้มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคผู้ดูแลพระพุทธศาสนา ตอนต่อไปให้พี่น้องได้ฟังกัน วัดป่ากิตติญานุสรณ์เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมสำหรับผู้ที่ นิยมปฏิบัติธรรมความสงัดความสงบต้องแวะมาที่นี่วัดป่ากิตติญานุสรณ์ walk in เข้ามาครับพี่น้องมาพบท่านเจ้าวาดท่านก็จะได้ต้อนรับเพื่อแสดงธรรมแล้วก็แนะนำหัวข้อธรรมให้ครับผม ด้วยพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายในวัดนี้ย่อมจะทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมได้ดวงตาเห็นธรรม บุญกิริยาวัตถุสิบอย่างการกระทำที่ก่อให้เกิดบุญเข้าถึงสวรรค์นิพพาน หนึ่ง ทานมัยการให้แบ่งปันต่อผู้อื่นเป็นสิ่งของหรืออภัยทาน สอง ศีลมัยการรักษาศีล ห้า แปด สิบ และ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตามลำดับ สาม ภาวนามัยบุญเกิดจากการภาวนาทำจิตใจให้สงบทำสมถะเข้าใจแจ้งตามความจริง สี่ อปัจจายนมัยการอ่อนน้อมถ่อมตนเคารพบูชาคนที่ควรบูชาเช่นบิดามารดาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ห้า เวยยาวัจมัยการขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่นที่ชอบที่ควรหรือจิตอาสา หก ปฏิทานมัยการแผ่เมตตา เจ็ด ปัตตานุโมทนามัย การยินดีในการทำความดีไม่อิจฉาริษยา แปด ธรรมสวนะมัย การฟังพระธรรมเทศนา คำสอนของพระพุทธเจ้า การอ่านศึกษาพระธรรม เก้า ธรรมเทศนามัย การแสดงธรรมให้ผู้อื่นฟัง สิบ ทิฏฐชุกัมมะ ทำความเห็นให้ตรงตามหลักธรรม ความจริงมีเหตุผล ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นั่นเป็นการทำบุญของชาวพุทธศาสนิกชนทั่วโลก มีลักษณะการกระทำสิบอย่างที่ชาวพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนิยมทำกัน การก่อตั้งวัดป่ากิตติญาณุสรณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ หลวงปู่บุญจันทร์กิตติญาโน กลับมาพักอยู่ที่วัดบริบูรณ์วราราม บ้านท่าเสี้ยว ตำบลสงเปือย อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น มีญาติโยมขอนิมนต์ให้หลวงปู่ไปตั้งวัดที่ป่าช้าของสามหมู่บ้านคือบ้านท่าเสี้ยว บ้านโนนตุน และบ้านสงเปือย หลวงปู่ได้พิจารณาแล้วจึงเมตตารับไว้ เริ่มมาจำพรรษาและพาญาติโยมบุกเบิกสร้างกุฏิหลังเล็กๆ และเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลวงปู่ได้ออกธุดงค์และได้จากวัดนี้ไป ต่อมาพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลวงปู่บุญจันทร์ได้กลับมาจำพรรษาที่วัดป่ากิตติญานุสรณ์ตามคำนิมนต์ของพระอาจารย์ปรีดี เจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันเพื่อให้หลวงปู่เป็นหลักเป็นกำลังใจให้แก่พระลูกหลาน วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า หลวงปู่ได้ละสังขารอย่างสงบ ทางวัดพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายเพลิงพระสรีระสังขารในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า สิริอายุ แปดสิบ ปี หนึ่ง เดือน หลวงปู่บุญจันทร์กิตติญาโน หลวงปู่บุญจันทร์กิตติญาโณ สนับสนุนโดยโครงการบ้านทรัพย์อนันต์บ้านพร้อมที่ดิน สองร้อย ตารางวา บ้านหนองคลองหมู่เจ็ดตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม บ้านเดี่ยวชั้นเดียว สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับแขก มีลานจอดรถมีรั้วบ้านเนื้อที่ สอง งาน หรือ สองร้อย ตารางวา ราคาขาย หนึ่งล้านห้าแสนบาท โปรโมชั่นพิเศษ กู้ได้ สองล้านห้าแสนบาท ทักแชทเพื่อรับโปรโมชั่นพิเศษ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามครับผม